กรณีของปตทน้ำมันและการค้าปลีกหรือว่า OR ล่าสุดทางคุณวิไลวรรณ กาญจนกันติ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านบริหารการเงิน
ครับ
ของทาง OR ก็เปิดเผยผลการดำเนินงานงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสี่ ล้านบาท ขยายตัวขึ้นมาราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยถ้าดูในตัวของ อี บิทดา นะครับ ก็มีการขยับขยายเพิ่มขึ้นมาราว ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
ครับ
แต่ที่น่าสนใจและอาจจะต้องไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมคือรายได้จากการขายและบริการเนี่ย
อืม
มันลดลงไปถึง สองหมื่น
อืม
ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน
อืม ไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันก็น่าสนใจว่าพอมันลงไปแบบนี้เนี่ยก็เป็นแรงกดดันนะว่าเอ๊ะทำไมพองบออกมาโอเคละกำไรต้องหมื่นล้านแต่ดูในแง่ของ
อืม
OR เนี่ยราคาวันนี้ดูไม่ค่อยตอบรับในเชิงบวกและ
ครับ
ที่สำคัญคือตอบรับในเชิงลบด้วยนะครับอันดับแรกผมว่าหนึ่งหมื่นล้านเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะอยู่ในที่คาดหวังกันไว้อยู่แล้วนะครับที่คาดการณ์กันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีลักษณะของการ
อืม
buy on fact เข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะหายไปอย่างที่บอกว่ารายได้จากการขายบริการมันลดลงไปนั่นเองนะครับ
รายละเอียดเป็นยังไงฮะสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับตัวเลขที่ว่าเอ๊ะรายได้ลดไปเยอะนะ
ครับ อืม
คือกำไรนี้ขยายตัวได้จริงแต่มันมีรายการพิเศษหรือมันมีการบันทึกอะไรอย่างไร
ครับ อืม ครับก็หลักๆก็เป็นผลมาจากราคาจำหน่ายน้ำมันที่ลดลงตามราคาน้ำมันในตลาดโลก
อืม
นะครับที่มีระดับต่ำกว่านะครับแล้วก็แม้ว่าบริษัทเนี่ยจะมีปริมาณการขายน้ำมันที่เพิ่มขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับแต่ว่าเราอย่างที่เราได้เห็นนะในช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องของการกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องของค่าการตลาดคุณมา
อืม
ที่กำหนดว่าไม่ให้เกินสองบาทหรือประมาณนี้ฮะตอนนั้นที่มีการแคปไว้ตรงนี้นะก็เลยตอนนี้ตัวนี้แม้ว่ายอดจำหน่ายจะเพิ่มขึ้นแต่ค่าการตลาดมันถูกแคปไว้นะฮะไอ้ตรงนี้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวรายได้ที่มาจากการขายน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะฮะเนื่องจากว่ามันถูกเขาเรียกว่าถูกเขาเรียกว่าปิดกั้นเขาเรียกแคปของในแง่ของค่าการตลาดเนี่ยมันถูก
ครับ อืม
mark ไว้จำกัดอยู่นะครับมันก็เลยทำให้ตัวนี้รายได้ที่ควรจะได้มันไม่ได้มา
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งหลักๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่ารายได้ในแง่ของส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นรายได้นะส่วนใหญ่มันมาจากการขายน้ำมันโดยเฉพาะน้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลของ OR นั่นเองนะครับนะ
อืมอ่ะก็อันนี้เป็นปัจจัยหลักใช่ไหม
ปัจจัยหลักครับปัจจัยหลัก
ที่ทำให้รายได้มันลดลงก็คือรายได้จากการขายน้ำมัน
อ่านะครับ
ก็มันมีเงื่อนไขของภาครัฐของ
อ่าค่าการตลาดอะ
อ่าที่เข้ามาเกี่ยวข้องในแง่ของค่าการตลาด
หลักๆใช่
ใช่ไหมรายได้ตรงนี้มันก็เลยลดลงแต่ถ้าไปดูธุรกิจอื่นล่ะอย่างเช่นพวกกลุ่มธุรกิจ
อือหือ อือหือ
Mobility
อ่านะครับ
ก็ตรงนี้ถือว่าทรงตัวนะ
อ่าส่งตัว
ใช่ไหมใกล้เคียงเดิม
ครับ
กลุ่มธุรกิจ global ก็อาจจะปรับลดลงตามสภาวะตลาด
อือหือ อือหือ
ตามภาวะเศรษฐกิจโลกนะฮะแต่ก็ถือว่าไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญธุรกิจไลฟ์สไตล์
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ขาธุรกิจที่
อือฮึ
คงต้องเฝ้าจับตามองอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ครับ
เนื่องจากทาง OR ก็มีแผนที่จะขยายฐานรายได้จากธุรกิจในส่วนนี้ แล้วก็มองว่าธุรกิจไลฟ์สไตล์เองรวมถึง
อือฮึ
non-oil ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยกระจายความเสี่ยง
ครับ
ตลอดจนสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ OR ได้ในอนาคต ซึ่งปี หกหก ที่ผ่านมานะครับธุรกิจไลฟ์สไตล์ก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีเนี่ยนะฮะการลงทุนเพิ่มเติมแล้วก็มีแผนที่จะขยายการลงทุนในปีนี้ด้วย
ครับ
ถ้าดูแบบเจาะจงลงมาในช่วงของไตรมาสสี่นะ
อือฮึ
OR มีรายได้จากการขายและบริการนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท
ครับ
อันนี้ก็ลดลงมาราว หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ก็เป็นผลมาจากนี่แหละฮะตามที่เราได้เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่เรื่องของรายได้จากการขายน้ำมัน
อาใช่นะฮะตัวนี้ที่หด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 หายเรียกว่าหดหายไป แล้วก็เรื่องของปริมาณจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นในกลุ่ม Mobility แล้วก็ตัวของไลฟ์สไตล์เนี่ยในงวดไตรมาสสี่ก็ดูเหมือนจะทรงๆนะมันก็เลยทำให้งบโอเคแหละไตรมาสสี่อาจจะไม่ค่อยเฉิดฉายเท่าไหร่นั่นเองนะครับ
อืม ราคาหุ้นเช้านี้ก็ตอบรับเป็นลบนะครับเป็นลักษณะของการถูก
อือฮึ
sell on fact
ครับ
ลงมา สามเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้ว สิบแปดบาทยี่สิบ
อืม
เอาละส่วนหนึ่งก็มาจากภาวะตลาดแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ
ครับ
ว่าตัวเลขที่ออกมามันอาจจะต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้
อืม
นะก็เดี๋ยวคงต้องดูตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งนี้เป็นต้นไปนะครับว่าจะได้เห็นการเติบโตกลับมาน่าสนใจ
ครับ อือฮึ
ของทาง OR หรือไม่อย่างไร
อืมนะครับแหมผมว่า OR ผมมีเสริมนิดหนึ่งครับคุณอาเพิ่งเห็นแจ้งตลาดหลักทรัพย์มาเช้านี้เหมือนกัน
อืม
เรื่องของที่ประชุมคณะกรรมการเมื่อคืนนี้นะครับก็มีการอนุมัติให้จัดตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Modulus Venture จำกัดขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ยจะลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Health and Wellness
อืม
อ่าอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะก่อนอันนี้ก็เราเคยมีการนำเสนอไปส่วนหนึ่งแล้วครับว่าเขาจะนำไปสู่ในแง่ของการสร้างระบบนิเวศในเชิงธุรกิจในเครือของ OR
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ Health เรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับนะฮะ